เมื่อสองวันก่อนนั้น ก็ได้บรรยายอธิบาย ให้สิ้นความสงสัย ในเรื่องพิธีการและวิธีการ เกี่ยวกับ การขบการฉัน ในเรื่องของอาหาร คือปฏิสังขายโยนิโสบิณฑบาตังไปแล้ว พอให้คลายความสงสัย เกี่ยวกับ เวลา ในการ ที่จะขบฉันอาหารในบิณฑบาตนั้น ว่าอย่างไง ลักษณะยังไงเป็นพิธีการ ยังไงแบบไหนเป็นวิธีการ ในการปฏิสังขายโย ในการพิจารณาอาหาร ให้เข้าใจกันแล้ว วันนี้ก็ยังมี ผู้ ที่ใฝ่ในการ ปฏิบัติภาวนา แสวงหา การปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ก็เกิดความสงสัยอีก แล้วก็มาถาม ว่า ยังมีข้อความสงสัยอยู่ ว่า ไปแต่ละวัดอีกละ ไปแต่ละวัดแต่ละสำนัก หรือไป แต่ละที่ที่เขาจัดงานปฏิบัติธรรมนั้น ทำไม แต่ละวัดนั้น เขาทำไม่เหมือนกัน แต่ละสำนักทำไม่เหมือนกัน แต่ละสถานที่ที่จัดปฏิบัติธรรมนั้นทำไม่เหมือนกัน บางวัดบางสำนัก บางที่ที่เขาจัดงานปฏิบัติธรรมนั้น บางที่ก็พาสวดมนต์เยอะ บางที่ก็พาสวดมนต์น้อย บางที่ก็พาทำแบบนั้น พาทำแบบนี้ บางที่ก็เคร่งมาก ตื่นแต่เช้าตีสามก็มี บางที่ก็ตีสี่ก็มี บางที่ก็พานั่งสมาธิมาก เดินจงกรมมากๆ พาปฏิบัติ แต่บางที่ก็พาปฏิบัติน้อย นั่งน้อย เดินจงกรมน้อย อย่างนี้ เลยสงสัยว่าทำไมแต่ละสำนัก แต่ละวัด แต่ละสถานที่ที่จัดงานปฏิบัติธรรม เขาจึงเคร่งมากเคร่งน้อยไม่เหมือนกัน ที่เคร่งมากๆ คนที่ไปปฏิบัติธรรมด้วย เขาก็ได้ปฏิบัติธรรมมากเนี่ย ถ้าเคร่งน้อยๆ เขาก็ได้ปฏิบัติธรรมน้อยนั่นสิ แต่บางคนก็ว่าไปแล้วได้สวดมนต์น้อย ไม่ค่อยชอบ บางคนได้สวดมนต์มาก ดันชอบ เพราะชอบสวดมนต์อย่างนี้ ก็เกิดความสงสัยขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าบุคคลที่ติดอยู่กับพิธีการอยู่ พิธีการก็เปรียบเสมือนมันเปลือกของมัน ติดอยู่กับเปลือกของมันอยู่ จึงไม่เข้าใจ แต่ขอให้เข้าใจว่าพิธีการของแต่ละวัดแต่ละสำนัก แต่ละสถานที่ที่จัดงานปฏิบัติธรรมนั้น ก็เป็นเพื่อนำไปสู่วิธีการในการปฏิบัติ คือนำไปสู่การให้รู้วิธีการในการปฏิบัติธรรมคำว่าวิธีการนี่ไง อย่างเช่นบางสำนักบางวัด บางสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้น พาตื่นแต่เช้าตีสามตีสี่มานั่งสมาธิสวดมนต์ เดินจงกรมบิณฑบาต ตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งหลับไปเขาก็มีพิธีการของเขาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น พิธีการแต่ละวัดแต่ละสำนักแต่แต่ละที่ที่จัดงานประจำมันจะไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ บุคคล ในครูอาจารย์ ในแต่ละวัดแต่ละสำนักแต่ละสถานที่นั้นๆที่เขาจะจัดระเบียบขึ้นมา อันนั้นเขาเรียกว่าข้อวัด พิธีการนั้นคือทำเป็นข้อวัด ข้อประพฤติข้อวัดข้อปฏิบัติ คือจัดให้มันเป็นระเบียบพิธีการนั้นคือจัดให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบ เพื่อเป็นการฝึกจิตของแต่ละคนนั้น ให้รู้จักระบบระเบียบคือมีความรับผิดชอบ ต่อตนเอง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่หรือเวลาเวลา คือเป็นการจัดระบบระเบียบ เพื่อให้บุคคลให้ตนให้บุคคลที่ไปปฏิบัตินั้นๆให้รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ ของตนเอง นั่นแหละเขาเรียกว่าพิธีการเพื่อนำไปสู่วิธีการปฏิบัติ ถ้าเราจะไปสงสัยว่าตรงนั้นเขาเคร่ง พาเคร่งมาก ตื่นดึก ปฏิบัติมาก อันนั้นเคร่งน้อย ตื่นสาย ปฏิบัติน้อยอย่างนี้ มันเป็นเพียงพิธีการที่นำไปสู่วิธีการ เพื่อฝึกให้ตนเองรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองให้ตนเองมีข้อวัดข้อปฏิบัติ เราไม่ได้ไปยึดเอาเปลือกหรือพิธีการนั้นแต่เราไปเรียนรู้ เพื่อจะนำเอาพิธีการนั้นมาเป็นข้อวัดข้อปฏิบัติของเราเพื่อฝึกตนเอง เราเข้าไปเรียนรู้ เพื่อให้รู้วิธีการในการที่จะมาปฏิบัติ แก่ตนเอง แก่จิตตนเองทั้งนั้น ถ้าเราไปยึดเอาแต่แค่แบบแผน หรือรูปแบบหรือพิธีการ เราก็ทุกข์ตายดิ เดี๋ยวก็ว่าวัดนั้นสำนักนั้น ตรงนั้นเข่ง ตรงนี้ไม่เข่ง ตรงนั้นได้ปฏิบัติมาก ตรงนี้ได้ปฏิบัติน้อย พิธีการนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติ เกี่ยวกับการปฏิบัติคือวิธีการ เราเข้าไปวัดนั้นสำนักนั้นที่นั้นนั่นก็เพื่อไปเรียนเอาพิธีการ ต่างๆ แล้วก็เรียนเอาวิธีการในการที่จะมาปฏิบัติให้ถึงจิตตนเอง ให้รู้จิตของตนเอง รู้กายรู้จิตของตนเอง เท่านั้น ถ้าเราจะไปคิดว่าเออวัดนั้นสำนักนั้น ตรงที่นั้นนั้นเขาปฏิบัติพาปฏิบัติเข่งเราได้ปฏิบัติธรรมมาก ตรงที่วัดนั้นสำนักนั้น ตรงที่นั้นพาปฏิบัติไม่เข่งเลยได้ปฏิบัติธรรมน้อย เราเข้าใจผิด เพราะที่เขาพาทำนั้นเป็นเพียงพิธีการ เพื่อที่ให้เรานำมาใช้ ในการฝึกฝนตนเอง นั่นเป็นพิธีการนำมาสู่วิธีการในการฝึกฝนตนเองเท่านั้น บางครั้งว่าเคร่งพาปฏิบัติมากเดินก็มากนั่งมากๆ ความเป็นจริงจะตื่นเช้าตื่นสายตื่นเวลาใดก็แล้วแต่ละสถานที่เขากำหนดนั่นเป็นเพียงพิธีการ แต่การปฏิบัติจริงๆนั่นนะ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถถ้ามีสติ สติรู้อยู่กับทุกอิริยาบถในปัจจุบันจิตนั้น คือรู้ตนรู้กายรู้จิตของตน เป็นการปฏิบัติทางนั้น ดังนั้นเราเข้าไปเรียนรู้แต่ละสำนักแต่ละวัดนั้นแต่ละสถานีนั้น คือเราไปรู้วิธีการนำมาสู่วิธีการในการปฏิบัติของตนเอง เพื่อให้มันเกิดข้อวัดข้อระเบียบข้อวินัยให้เกิดระบบระเบียบแก่ตนเอง เพื่อจะนำมาฝึก จิตฝึกใจของตนให้รู้กายรู้จิตของตน คือรู้วิธีการ ในการปฏิบัติ เพราะแต่ละคนนั้นจริตมันไม่เหมือนกันไง บางคนก็ชอบสวดมนต์มากบางคนก็ชอบสวดมนต์น้อยบางคนไม่ชอบสวดมนต์ บางคนชอบนั่งมากบางคนชอบนั่งน้อยบางคนชอบเดินมากเดินน้อยแล้วแต่จริตไง บางคนก็ตื่นช้าได้บางคนก็ตื่นสาย แต่เอาพอดีพอดี ก็ตามสังขารของแต่ละบุคคลไง อันนั้นคือพิธีการนำมาสู่วิธีการเพื่อที่จะ เอามาปรับปรุง ให้มันเข้ากับ สังขารร่างกายของจิตตนเอง ที่ตนเองจะรับไหว ไม่มีที่ใดเคร่งหรือไม่เคร่งนัก ถ้าเรื่องว่าเคร่งในการวัด ที่จริงๆก็คือ เราไปเรียนรู้วิธีการที่จะเอามา ปฏิบัติเพื่อดู ให้รู้กายและจิตของตนเองเท่านั้น แล้วก็อย่าไปโทษว่าตรงนั้นเขาพาพุทโธตรงนั้นว่ายุบหนอพองหนอตรงนี้สัมมาอรหัง ก็แล้วแต่จริตของแต่ละบุคคลจะชอบประเภทไหนแบบไหน จะซ้ายย่างหนอขวาย่างหนออะไรอยู่นั่นก็แล้วแต่จริตแต่ละบุคคลที่จะชอบ ที่จะถนัด อันไหนที่มันจะทำให้ตนเองจิตตนเองมันมีสติอยู่กับปัจจุบันจิต เพื่อหันเข้ามาดูกายกับจิตของตนเองนี่นะเป็นการปฏิบัติอันแท้จริง นี่คือวิธีการปฏิบัติอันแท้จริง เราจะไปติดเปลือกนอกแค่วิธีการให้รู้จัก น้อมเข้ามาเห็นวิธีการ ในการปฏิบัติ คือให้รู้จักว่าเขาฝึกเขาพาทำนั้นเพื่อให้จัดระบบระเบียบให้เกิดข้อวัดปฏิบัติของตนเอง นี่เป็นการฝึก จิตของตนเองทั้งนั้น เพื่อที่จะเข้าสู่วิธีการในการเรียนรู้กายและจิตของตนเองทั้งนั้น ทีนี้การปฏิบัติจึงคือว่าเข้ามาเรียนรู้ที่กายและจิตของตนเอง เราจะไปวัดไหนสำนักไหนจะไปทำทั้งนี้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนะพิธีการนั้นก็นำไปสู่วิธีการในการเรียนรู้ เพื่อเข้ามาดูกายและจิตของตนเองทั้งนั้น พิธีการเหล่านั้นก็ นำมา สู่วิธีการในการที่จะเรียนรู้เข้ามาดูกายและจิตของตนเองทั้งนั้น ทีนี้การปฏิบัติแท้จริงอย่างว่าให้มีสติรู้อยู่กับปัจจุบันจิตคือรู้ที่ไหนล่ะก็รู้ที่กายและจิตของตนเองทั้งนั้น ไม่ใช่ให้เราไปรู้ไปดู แค่เปลือกภายนอกว่าอันนั้นเข่งอันนี้ไม่เข่ง อันนั้นชอบอันนี้ไม่ชอบเนี่ย แต่ให้มาดูให้มีสติ มาดูที่กายและจิตของตนเองนี่ ดูให้มันพอเหมาะพอสมที่กายและจิตของตนเองนี่ ว่าตนเอง ถ้าจะตื่นขึ้นนอนนอนกี่ชั่วโมงพอดีแล้วจะตื่นมาเวลาไหนตีสามตีสี่ จะพอดีกับสังขารของตนเองไหม ตื่นเช้าไป ก็ไม่พอดีกับสังขารเอง หรือบางคนตื่นเช้าได้ก็แล้วแต่สังขารของแต่ละบุคคลแล้วก็เอามา ปรับปรุงเปรียบเทียบเข้าที่กายของเราที่สังขารของเราที่จิตของเรานี่ อันนี้แหละเขาก็เรียกว่ามีสติรู้อยู่กับปัจจุบันคือเอามันมา จัดระบบระเบียบ ให้กับกายและจิตของตนเองนั่น ให้มันเป็นข้อวัด ข้อปฏิบัติในกายและจิตของตนเองเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นวิธีการเพื่อที่จะนำเข้ามา สู่การมีสติรู้กายและจิตของตนเองทั้งนั้นเลย ดังนั้นแล้ววัดไหนสำนักไหนเขาจะพา ทำข้อวัดปฏิบัติแบบใด ก็แล้วแต่ เขาจะกำหนดเอา เขาก็จะกำหนดไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการนำมาสู่วิธีการ ในการฝึกตนเอง ฝึกกายฝึกใจของเราทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นวิธีการในการที่จะทำให้ เรานั้นมีสติรู้เข้าไปสู่ปัจจุบันจิตคือรู้กายกับจิตของตนเองทั้งนั้นเลย เนี่ยขอให้เข้าใจในลักษณะนี้ ทีนี้แล้ว ที่ว่าปฏิบัติเข่งไม่เข่งนะ มันไม่เกี่ยวกับรูปแบบหรือวิธีการเลย มันเกี่ยวกับว่าเรามีสติ รู้อยู่กับปัจจุบันจิตไหม ที่จะรู้กายกับจิตของตนนั้น อย่าไปคิดว่าเขาพาเดินมาก เขาพาเดินน้อยเขาพานั่งมากนั่งน้อยคือการปฏิบัติเข่งไม่เข่ง แล้วเวลาที่ไม่เดินจงกรมเวลาที่ไม่นั่งสมาธิล่ะ เวลาที่ไม่ทำข้อวัดล่ะ มีสติรู้กายกับจิตตนเองไหม ถึงจะพานั่งมากๆเดินมากๆแต่เวลาหลังจากเลิกนั่งเลิกเดินจงกรมล่ะ จึงว่าบางครั้งก็เราไปเห็นโอ้เขาพานั่งมากเดินมาก ตื่นแต่เช้าแต่เด็ก แต่หลังจากเวลานั้นก็มานั่งคุยกัน หัวเราะ เล่นกัน ก็ไม่เข่งอยู่ดี ถึงจะพาเดินน้อยนั่งน้อย แต่พอถึงเวลาว่างไม่มีข้อวัดอื่นใด ก็มีสติรู้อยู่กับกายและจิตของตัวเองเฝ้าดูกายดูจิตของตัวเองพิจารณากายพิจารณาจิตของตัวเองอยู่นี่ไปเรื่อยๆนั่นแหละก็คือคำว่าการปฏิบัติอันแท้จริง ไม่เกี่ยวกับรูปแบบภายนอก แต่รูปแบบภายนอกมันเป็นสิ่งที่ดี ที่จะเป็นการจัดระบบระเบียบ ทำให้เรารู้จัก หันเข้ามาควบคุมดูแลกายสังขารของเรา ให้มันพอเหมาะพอดี กับการประพฤติปฏิบัตินั้นๆ เท่านั้นเอง ก็ขอให้เข้าใจลักษณะนี้ เราจะได้ไม่ไปทุกข์ ได้ไม่ไปยึดกับเปลือกภายนอก อันนั้น เราก็จะได้มาดำเนินให้มันถูกวิธีการในการที่จะ เฝ้าดูกายและจิตของเรา โดยสติ ที่มันอยู่กับปัจจุบันนี้ ให้ได้ก็เพียงพอ เนี่ย หวังว่าคงจะพอเข้าใจ ในสิ่งที่อธิบายมานี้ เราจะได้หมดข้อครหาและข้อสงสัย เกี่ยวกับข้อวัดข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับสำนักหรือนั่นวัดนั่นวัดนี่พาทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราอย่าหันออกไปมอง ข้างนอกให้มากเลย เราอย่าหันออกไปมองเปลือกนอกให้มากเลย จงมองเข้ามาดูที่กายและจิตของตนเองนี้ให้มากๆ มันจึงจะรู้ว่าการปฏิบัตินั้นอันแท้จริงนั้น มันเป็นเช่นไร ขอเอวังไว้เพียงแค่นี้